สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Money Daily นะคะ ประจำเช้าของวันจันทร์ค่ะ เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่นะคะ วันจันทร์ที่ 7 กุมภาพันธ์ 2565 เช้าวันนี้พบกับคุณเฉลิมพรและดิฉันอาทิตย์ระดาค่ะ
เดี๋ยวเรามีความเคลื่อนไหวของบรรยากาศการลงทุนและข่าวสารที่น่าสนใจมาฝากกันเช่นเคยนะครับเดี๋ยวไปอัปเดตกันเร็วๆตลาดหุ้นไทยเช้าวันนี้เปิดตลาดมาในแดนบวกนะครับล่าสุดก็ขึ้นไปได้เกือบ4จุดนะครับเราอยู่ที่
ค่ะ
1,607 เมื่อค่ำคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับก็น่าสนใจทีเดียวเพราะว่าหุ้นที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีปรับตัวบวกขึ้นมาอย่างโดดเด่นนะครับนำโดยก็เลยทำให้ราคาหุ้นเนี่ยปรับตัวบวกเพิ่มขึ้นมาอย่างชัดเจนนะครับถ้าไปดูดัชนีภาพรวมดาวโจนส์นี่ยังติดลบอยู่เลยครับขณะที่ทางฝั่งของยุโรปนะครับก็มีประเด็นข่าวที่น่าจับตามองก็คือ ECB หรือว่าธนาคารกลางยุโรปเขาก็เตรียมส่งสัญญาณนะครับว่าจะขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยนะครับเพื่อสกัดกั้นปัญหาเงินเฟ้อนะครับยังคงต้องจับตามองเรื่องของเงินเฟ้อเป็นปัจจัยที่กดดันบรรยากาศของการลงทุนทั้งในสหรัฐยุโรปแล้วก็หลายประเทศในเอเชียครับ
และแน่นอนนะคะว่าเรื่องของแนวโน้มทิศทางการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาหรือแม้กระทั่งฝากฝั่งยุโรปนั้นเป็นที่จับตาในโซนเอเชียนะคะ อย่างเช้าวันนี้ค่ะในภาพรวมการลงทุนในตลาดหุ้นนิเคอีเองนั้นค่อนข้างวิตกกังวลใจเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าว ส่งผลทำให้มีแรงเทขายทำกำไรออกมานะคะท่ามกลางการปรับตัวเพิ่มขึ้นของหุ้นจีนเซี่ยงไฮ้ไม่ว่าจะเป็นเซี่ยงไฮ้หรือว่าฮ่องกงค่ะที่ปรับตัวได้อย่างคึกคักสดใสขานรับกับตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาที่ออกมาค่อนข้างจะดีนั่นก็คือตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรค่ะ ส่วนทางด้านของทิศทางสินค้าที่เกี่ยวข้องกับ commodity ไม่ว่าจะเป็นทองคำหรือว่าราคาน้ำมันนะคะ ที่หลาย ๆ ฝ่ายนั้นกังวลใจกันว่าน่าจะส่งผลทำให้ทิศทางอัตราเงินเฟ้อนั้นเร่งตัวสูงขึ้น นั่นก็คือทิศทางของราคาน้ำมันนั่นเองค่ะ เช้าวันนี้เราจะเห็นได้ว่าราคาน้ำมันนั้น ปรับตัวอย่างต่อเนื่องนะคะ ล่าสุดทั้งเวสเท็กซัสและก็เบรนท์นั้นขึ้นมายืนเหนือ 90 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลแล้วเวสเท็กซัสนั้นยืนอยู่ที่ 91 ดอลลาร์ 67 เซนต์ค่ะ ส่วนทางด้านของเบรนท์นั้นยืนอยู่ที่ 93 ดอลลาร์ 21 เซนต์ ส่วนทิศทางของราคาทองคำนั้นเริ่มมีความฟื้นตัวนะคะ คือสามารถฟื้นตัวได้อย่างแข็งแกร่งค่ะ มีแรงซื้อกลับทรอยออนซ์นะคะ เดี๋ยวรอคำเช้าวันนี้ จะพิจารณาการนั่นก็คือทิศทางของอัตราเงินเฟ้อด้วย ว่าจะช่วยหนุนนำทำให้แนวโน้มของราคาทองคำนั้น กลับมาสู่แนวโน้มขาขึ้นได้ต่อเนื่องหรือไม่ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวกลับมาช่วงหน้าคุยกันกับนักวิเคราะห์เพื่อประเมินสถานการณ์ภาพของการลงทุนเมื่อดัชนีหุ้นไทยขึ้นมาใกล้ๆกับ 1,680 จุดครับ
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการนะคะ บรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นไทยเช้าวันนี้ดูสดใสค่ะ แต่ว่าปรับตัวได้ไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่นะคะ แนวโน้มนั้นจะไปต่ออย่างไรติดตามได้ในเทรดไทม์ค่ะ เช้าวันนี้พูดคุยกันนะคะกับคุณณัฐวัฒน์ อ้นรัตน์ Senior Executive Vice President จากบริษัทหลักทรัพย์ CGS CIMB ประเทศไทย สวัสดีค่ะพี่เปียกค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่แพนครับพี่บอยครับ
ครับผมตลาดหุ้นไทยตอนนี้ก็กลับมาแถวๆ 1,680 จุดอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ดูเหมือนว่าแรงจะปรับตัวขึ้นดูไม่ค่อยมีแรงส่งมากเท่าไหร่แล้วหรือเปล่าครับพี่เป๊กมองยังไงบ้างตลาดตอนนี้
ใช่ ครับผมมองเห็นเหมือนพี่บอยครับผมว่าวันนี้เราขายกันดีกว่านะพี่บอยนะ
อืม
<laughs> ค่ะ
เราอุตส่าห์อดทนมาตั้งแต่ 1,600 ต้นๆนะ
อ่า
ครับ
ขึ้นมาก็ต้องขายตรงนี้เป็นแนวต้านครับ 1,680 บวกลบสัก5จุดเนี่ยครับ
อืม
ไอ้คำว่าแนวต้านเนี่ยคือเขาให้ขายครับ
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวพอข้ามแนวต้านไปได้สมมุตินะครับข้ามแนวต้านไปได้เดี๋ยวค่อยไปซื้อรอบใหม่ก็ได้
อืม
อืม
ครับ
อือฮึแสดงว่าช่วงนี้ยังไม่มีปัจจัยอะไรใหม่ๆที่เข้ามาสนับสนุนให้สามารถผ่านแนวต้านได้อย่างแข็งแกร่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อืม
ค่ะ
คือเอาเรื่องประเทศไทยก่อนนะครับไอ้ตัวเลขไอ้โอไมครอนมันก็ขยับไปหมื่นอันนี้เราก็นั่งดูอยู่
ค่ะ
ครับ
ก็ไม่เยอะหรอกครับแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่
อืม
ตัวเลขผลประกอบการที่ออกมาก็ดีดีครับก็มีดีบ้างไม่ดีบ้างสลับไปก็ยังอยู่ ในประมาณการอยู่ยังทำให้ สภาพการเทรดมีปัญหา
อ่าฮะ
แต่ว่าข้อดีคือ fund flow ครับ fund flow เข้าประเทศทิพย์เนี่ยไทยแลนด์อินโดนีเซียฟิลิปปินส์เวียดนามเนี่ยเต็มไปหมดเลย
ครับ
ตลอดทั้งสัปดาห์เลยก็หมายความว่า น่าจะ ทำให้โอกาสที่จะลงไปต่ำกว่า 1,600 มันตัดทิ้งไปตั้งแต่รอบที่แล้วละ
อ่าฮะ
รอบนี้แนวรับสำคัญจะอยู่ที่ 1,650 แทนครับ
ครับผมถ้าจะขายนี่ขายออกมาสักมากน้อยแค่ไหนดีกี่เปอร์เซ็นต์ดีแล้วไปรอซื้อแถว 1,650 อีกครั้งหนึ่งฮะ
ถ้าเรามีอยู่ 80% มีเงินสดอยู่ 20% ก็ขายได้ถึง 40 นะครับ
อืมครับ
ทำไมต้องขายเพราะว่าสถานการณ์โดยรวมๆเนี่ยความผันผวนเนี่ยจะเกิดด้านนอกประเทศเราครับ
ครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นดัชนีดาวโจนส์ผลประกอบการผมนั่งดูเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับนั่งดูการประกาศผลประกอบการ ไอ้ที่คาดต่ำคาดเนี่ยโหมันลงเละเลย ไอ้ที่เหนือคาดมันก็สวิงขึ้นเละเหมือนกันมันค่อนข้างผันผวนมากแล้วมัน
อืม
ครับ
เกิดกลางคืนเราหนีไม่ทันแล้วครับ
ค่ะ
โพซิชั่นแบบนี้ควรจะถือเงินสดเพิ่มขึ้นครับ
อืม
รวมทั้งยูเครนอะไรด้วยนะครับเราไม่รู้รบ
ค่ะ
ครับ
หรือไม่รบ
อืม
ค่ะส่วนหนึ่งแล้วถ้าดูที่ราคาน้ำมันล่ะคะพี่เปียกขึ้นมาเหนือ 90 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลแล้วอันนี้จะเป็นปัจจัยหนุนในหุ้นกลุ่มพลังงานหรือเปล่าคะ
เป็นครับตัวปตท.ปตสผ.โรงกลั่นเนี่ย
ค่ะ
จริงๆปตท.ปตสผ.เนี่ยจริงๆตัวปตท.เนี่ยไม่ค่อยได้ขึ้นจริงถ้าจะเก็บเนี่ยก็เก็บปตท.ถือไว้ได้นี่
ค่ะ
ครับ
กรณีที่ไอ้ 40% ที่เรายังไม่อยากขายเนี่ยอยู่ในกลุ่มไหนได้บ้างนะครับ
อ่าฮะ
ก็มีที่เกี่ยวเนื่องกับ ราคาน้ำมันทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นโรงกลั่นไม่ว่าจะเป็นบริษัทขุดเจาะน้ำมันนะครับ
ครับ
ทีมเปิดเมืองเนี่ยก็ยังเก็บได้ ก็ไม่จำเป็นต้องขายครับ
อ่าฮะ
แล้วก็พวกธนาคารเนี่ยธนาคารเป็นหุ้นที่ผมบอกผมแทบเก็บหุ้น
ครับ
ตอน index ลงเนี่ย ผมบอกผมแทบเก็บหุ้นชุดนี้ไม่ได้เลยนะครับไม่ลงไม่ให้ซื้อเลยครับ
อืม อืมอืมอืม
เพราะนั้นธนาคารเก็บได้น้ำมันเก็บได้เปิดเมือง ยังเก็บได้อยู่ก็ไอ้ที่นอกเหนือจากนี้ครับเอาออกได้ครับ
ครับ ครับแต่ถ้ามองไปภาพระยะกลางถึงยาวพี่เปี๊ยกยังมองขึ้นอยู่ไหมครับคือถ้าลงมาต้องหาจังหวะกลับเข้าไปซื้อหรือเปล่า
เหมือนเดิมเหมือนเดิมพี่บอย หรือยิ่งลงแรงยิ่งต้องซื้อ
อืม
แม้กระทั่งหุ้นบางตัวนะพี่บอยที่มันลงแรงอย่างอาทิตย์ที่แล้วมันมี SPRC ไอ้ที่ท่อมันระเบิดที่ทะเลนะ
ครับ
ค่ะ
อันนั้นอยู่อุตสาหกรรมโรงกลั่นนะครับแล้ววันดีคืนดีเช้ามันก็บอกว่า มันก็ลงมานู่นเลยครับ9.50 บาท 60นั่นนะ
อืม
เสียบซื้อไปเลยครับไม่ต้องคุยไม่ต้องถามผมเลยไม่ต้องถามผมเลย
แบบนี้ต้องซื้ออืม ครับ
เพราะมันอยู่ในกลุ่มที่เราอยากได้อยู่แล้วเนี่ย
อืม
ที่เกี่ยวเนื่องกับราคาน้ำมันอยู่แล้วเนี่ยยังไงเดี๋ยวมันก็ดีดกลับครับ
อือฮึ
ครับ
อืมค่ะ ช่วงเวลานี้เนี่ยนะคะหลายๆคนบอกว่าถ้าเราจะจัดสรรพอร์ตระยะกลางถึงยาวเป็นโอกาสในการที่จะวางแผนยังไงดีคะ
คือกลางกับยาวมาคุยตรง
ค่ะ
index 1,680เนี่ยผม คือเอาเป็นว่าพี่เล่นสั้นไปก่อนแล้วกันเพราะว่าปีนี้เป็นปีที่ผมเรียนเลยว่ามันเป็นปีแห่งการสวิงอ่ะ
ค่ะ
ครับ
แต่มันไม่ใช่ขึ้นทางเดียวหรือลงทางเดียวมันจะมีขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยครับ
อืม
แค่ลงกล้าซื้อเท่านั้นเอง
ครับครับ
แล้วตอน rebound แบบนี้ก็กล้าขายเอาแค่นี้เอาช็อตสั้นๆ
อ่า
3-5% เนี่ยไม่เกินนะ
โอเค
ทำแบบนี้ได้เรื่อยๆทั้งปีนะครับก็พอแล้วครับสำหรับปีนี้
ปีนี้เล่นเน้นเล่นรอบสั้นไปก่อนนะครับเพราะว่าตลาด
เล่นรอบสั้นดีกว่าครับ
จะผันผวนเป็นอย่างมาก
ถูกต้องถูกต้อง
โอเค
ถูกต้องถูกต้อง
ได้ครับเราได้ไอเดียสำหรับการลงทุนแล้วช่วงนี้ขอบคุณพี่เปียกนะครับที่วันนี้ให้ข้อมูลกันครับ
ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่บอยครับพี่แพนครับ
โอเคอันนี้ก็คือมุมมองของคุณณัฐวัฒน์นะครับปีนี้อาจจะเป็นปีที่เราต้องลดระยะการถือครองหุ้นลงมาเล่นสั้นหน่อยอาจจะเป็นจังหวะที่ดีนะครับนอกเหนือจากนั้นเราก็ยังมีช่องทางในการลงทุนเพิ่มเติมนะครับก่อนหน้านี้เราเคยประชาสัมพันธ์เรื่องของ
ค่ะ
ETF ที่เข้ามากองทุนเปิด U-Hero ETF นะครับเดี๋ยวลองไปดูในรายละเอียดกัน U-Hero นะครับคือกองทุนเปิด United Hero ETF ครับเริ่มเข้าซื้อขายในตลาดหุ้นไทยวันนี้วันแรกนะครับเป็น ETF ที่ลงทุนในหน่วยลงทุนของ Global X Video Game and Esport ETF นะครับจดทะเบียนซื้อขายใน NASDAQ ของสหรัฐนะครับถือเป็น Thematic ETF ตัวแรกที่ซื้อขายในตลาดหุ้นไทยเป็นการสร้างโอกาสเติบโตไปกับกลุ่มธุรกิจเกมระดับโลกนะครับผ่านตลาดหุ้นไทยความพิเศษของ ETF U-Hero คือบัญชีกองทุนรวมนะครับท่านที่สนใจเนี่ยนะฮะถ้าอยากซื้อผ่านบัญชีหุ้นท่านที่มีบัญชีหุ้นอยู่แล้วเข้าไปที่ Streaming นะครับแล้วก็ search หานะครับคำว่า U-Hero เหมือนตัวหุ้นตัวหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ซื้อขายได้ปกติเหมือนกับหุ้นตัวหนึ่งเลยส่วนท่านที่ยังไม่มีบัญชีหุ้นนะครับต้องไปเปิดบัญชีหุ้นก่อนแต่ถ้าหากมีบัญชีกองทุนรวมอยู่แล้วนะครับก็สามารถซื้อ U-Hero ได้ด้วยเช่นกันนะครับผ่านธนาคารทหารไทยธนชาติตัวแทนจำหน่ายที่บลจ.แต่งตั้งหรือว่าที่บลจ. UOB ประเทศไทยนะครับเป็นอีกหนึ่งช่องทางการลงทุนใหม่ๆฮะ
ถือว่าเป็นลงทุนที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็เป็นโอกาสสร้างผลตอบแทนให้กับนักลงทุนแล้วค่ะ ไม่เพียงเท่านี้นะคะ ช่วงหน้าค่ะ ใครอยากสร้างพอร์ตแกร่งนะคะ เพื่อที่จะลงทุนท้าทายกับความผันผวนตลอดทั้งปี มีคำแนะนำการลงทุนอย่างไรช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ
ครับ กลับไปเจาะลึกแนวทางการลงทุน แล้วก็กองทุนที่น่าสนใจประจำปีนี้นะครับกับทาง LH Fund นะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมกันดูครับ
เชิญค่ะ คุณผู้ชมคะเริ่มต้นปี 2565 นี้นะคะ อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมและท่านนักลงทุนค่ะ มาประเมินปัจจัยที่เปลี่ยนแปลงไปที่มีอิทธิพลต่อพอร์ตการลงทุนของท่านนะคะ สินทรัพย์ไหนควรหลีกเลี่ยงทั้งปี วันนี้เราจะไปพูดคุยเรื่องนี้กันค่ะ กับคุณมนรัตน์ พดุงสิทธิ์กรรมการผู้อำนวยการจากบลจ. Land and House ค่ะ หรือว่า LH Fund ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแทนครับสวัสดีครับ
ค่ะ คุณมนรัตน์คะมาในช่วงปีนี้นะคะ 2565 นะคะ หลายๆคนเนี่ยพอเห็นภาพปัจจัยต่างๆ เปลี่ยนแปลงไปแล้ว ทั้งในทิศทางที่ดีขึ้น ทั้งในทิศทางที่คลี่คลายแล้วก็มีความชัดเจนนะคะ
อืมอืม
ปัจจัยต่างๆเหล่านี้เนี่ยในมุมมองของ
ครับ
LH Fund เองเราประเมินให้กับคุณผู้ชมได้เห็นภาพกันหน่อยสิคะ
ผมคิดว่าปัจจัยที่เราควรจะต้องทราบนะฮะและมีผลต่อ Market Risk นะฮะก็คือว่าน่าจะเป็นเรื่องของนโยบายทางการเงินของเฟด Under Constraint แล้วก็เป็นเรื่องของ Labor Shortage แล้วก็ Labor Shortage อย่างเดียวไม่พอมันจะตามมาด้วยของเรื่อง Economic Growth โดยเฉพาะ US Hot ค่อนข้าง hot นะฮะ
ค่ะ
ในขณะที่ develop country ประเทศอื่นคือประเทศพัฒนาในกลุ่มพวกยุโรปก็เรียกว่า มี growth ที่เพิ่มขึ้นนะฮะเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา ในขณะเดียวกัน emerging กลับกลายเป็นว่า growth กลับเรียกว่าพอไปไหว แล้วก็ เร่งตัวขึ้นจากปีที่แล้วนะฮะเพียงแต่ว่าไม่เรียกว่าไม่ร้อนแรงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
dynamic ของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยประกอบกับปีที่แล้วเนี่ยหุ้นในกลุ่ม develop market โดยเฉพาะ US เนี่ยมันค่อนข้างแพงมาก
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เฟดกำลังจะทำอะไรก็ตามเนี่ยผมก็เลยเชื่อว่าเป็นสิ่งที่นักลงทุนจะต้องติดตาม ทุกคนอาจจะทราบว่าเฟดอาจจะต้องขึ้นดอกเบี้ย 3 ครั้ง 4 ครั้ง จะต้องมี QT ก็คือลด balance sheet ของเฟด ลงนะฮะโดยเฉพาะในระยะเวลาใกล้ๆ อาจจะเป็นแค่ปีหน้าปั๊บก็ต้องลงหรือไม่ก็ลงในปีนี้
ค่ะ
นะฮะซึ่งปัจจัยเหล่านี้ฮะมันทำให้ Market เนี่ยช่วงในต้นปีที่ผ่านมาเนี่ย Market ค่อนข้างช็อกแล้วก็พยายามจะเดากันไปนะฮะเพราะฉะนั้นผมกำลังจะชวนนักลงทุนคิดว่าปัจจัยที่ท่านเห็นการเปลี่ยนแปลงเนี่ยท่านต้องคิดถึงการวางพอร์ตระยะยาว
ค่ะ
นะฮะหรือว่าผมเลยมาชวนว่าเอ้ยวางพอร์ตยาวๆดีไหมอย่างเงี้ยนะฮะนะฮะ
ค่ะ เพื่อสร้างผลตอบแทนที่สม่ำเสมอนะคะแล้วก็สามารถลดความผันผวนจากปัจจัยต่างๆได้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ฮะไม่งั้นเหนื่อย ใช่ใช่ใช่ฮะใช่ฮะ
ทีนี้เรามามองนะคะในปี 2565 แบบนี้เนี่ยนะคะมันมีสินทรัพย์ไหนที่ต้องระวังบ้างคะเพราะว่าอย่างที่คุณมนรัตน์อธิบายเมื่อสักครู่นี้เราจะเห็นว่าเศรษฐกิจของแต่ละประเทศฟื้นตัวได้ไม่เท่ากันร้อนแรงได้ไม่เท่ากัน
ครับ ครับ อืมอืม ใช่ ใช่ผมคิดว่านะฮะเราจะเลือกจากตรง valuation เราย้อนกลับมา
ค่ะ
เวลาเราดูเนี่ยใน 2-3 ปีก่อนเราจะดู growth ที่สูง เราจะดู PE แต่ปีนี้
อืม
ผมขออนุญาตเริ่มที่ basic นะฮะ earning yield gap
ได้เลยค่ะ อา
คือเอาตัว earning yield เนี่ยลบด้วยตัว
ค่ะ
treasury bond yield นะเพราะว่า treasury bond yield ของสหรัฐเริ่มมีบทบาท
ค่ะ อืม
ถ้า earning yield gap แคบลง หมายความว่าสินทรัพย์เริ่มแพงขึ้น แต่ปรากฏว่าทราบไหมฮะของไทยนี่คือ
ค่ะ
earning yield gap นี่ถ่างขึ้น
อ๋อค่ะ
แสดงว่า growth ของเราเริ่มดีขึ้น อันนี้ไทยเป็น
อืม
remark อันหนึ่งนะครับว่าดูดี
ค่ะ
emerging market เนี่ยถ้ายกเว้นจีนเนี่ยก็ค่อนข้างใช้ได้เหมือนกัน
ค่ะ
เวียดนามอะไรพวกนี้ใช้ได้หมดนะฮะ
อือฮึ
ก็เลยอยากจะชวนคิดว่าปีที่แล้วเนี่ยอาจจะเป็นหุ้นประเภทที่ ไฮเทคนะฮะแล้วก็ PE ค่อนข้างสูง ปีนี้อาจจะต้อง diversify port มาเป็นประเภท
ค่ะ
emerging ที่อาจ จะเป็นประเทศเล็กสักหน่อยนะฮะรวมไทยรวม
อา
frontier เข้าไปด้วยนะครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้น แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย US ก็ยังน่าสนใจ
ค่ะ
นะฮะโดยเฉพาะ US เนี่ยเมื่อปีที่ผ่านมานะถ้าเราไปดูbalance sheet ของ US ตัว corporate นะฮะตัว corporate เนี่ยมี excess cash ก็คือมีเงินสภาพคล่องในค่อนข้างท่วมนะฮะประมาณ 7 trillion
ค่ะ อือฮึ
นะฮะตัวเลขพวกนี้โดยส่วนใหญ่พวก research ก็รู้กันทั่วไป
ค่ะ
นะ7 trillion นะฮะในแง่ของประชาชนธรรมดาก็มี excess cash เหมือนกัน
อืม
นะฮะประมาณ 2.5 trillion เยอะมหาศาลฮะ
ค่ะ
แล้วลองนึกถึงเราย้อนกลับมาตรงตัว corporate ก่อนนะฮะ corporate เนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยถ้ามีเงินเยอะจะทำอะไร
ค่ะ
1 คือลงทุน อันที่ 2 จ่าย
อา
dividend อันที่ 3 buy back share ตัวเอง stock repurchase ซื้อหุ้นคืน
อะฮะ
หรือไม่ก็ buy out บริษัทอื่น
ค่ะ
นะฮะซึ่งอันเนี้ย4อันเนี่ยเขาเรียกว่า cash deployment
อืม
นะฮะพอ cash deployment เนี่ยเราก็สามารถที่จะเลือกหุ้นอะไรก็ตามนะที่มี cash อยู่ในบริษัทค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นการผมกำลังพูดกลับมาที่หุ้น US แต่เป็น สไตล์ในการลงทุน
ค่ะ
พวก earning quality มี cash ในองค์กรด้วย
ค่ะ
ครับ
จะเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นนะไอเดียในการเปลี่ยนแปลงพอร์ตการลงทุนนะคะ
ครับครับ
ในเรื่องของการเลือกสินทรัพย์ก็มีความสำคัญพอเลือกสินทรัพย์ต่างๆเหล่านี้ที่มี
ครับครับ
cash มากขึ้นหรือว่ามีกระแสเงินสดมากขึ้นแล้วเนี่ยนะคะ
ครับครับ
ธีมล่ะคะธีมการลงทุนที่เราจะไปจับเอาบริษัทเหล่านี้มาใส่พอร์ตของเรานะคะ
อ่าโอเค โอเค โอเค ถ้าพูดถึงธีมเอาแคบลงมาหน่อย
ค่ะ
ผมได้เรียนไปแล้วว่าเรื่องของขาดแคลนแรงงานที่อเมริกา
อืมค่ะ
นะครับโลกเนี่ยมันแบ่งเป็นไบโพล่านะทุกคนรู้หมดว่านะจีนฟากหนึ่งอเมริกาฟากหนึ่งทุกคนต้องการสร้าง
ค่ะ
supply chain ของตัวเอง
ค่ะ
นะฮะถามว่าแรงงานจะไปเอามาจากไหน
อืม
นะครับ ทุกวันนี้ถึงแม้ว่า unemployment rate ของอเมริกากำลังลงนะครับแต่ว่าเราก็ยังรู้ว่า
ค่ะ
vacancy rate ที่คนจะเข้าไป fill เติมเข้าไปในระบบเนี่ยอเมริกายังต้องการอีกเยอะ นะฮะทุกๆประเทศเนี่ยขาดแคลนแรงงาน
ค่ะ อืม
นะฮะสิ่งที่ผมมองอันหนึ่งก็คือ robotic นะฮะ
ค่ะ
robot คำว่า robot เนี่ยท่านอาจจะนึกถึงหุ่นนะฮะที่ช่วยงานคน
อืม
นะครับแต่ปัจจุบันนี้ ธีมของ robot ไม่ใช่เฉพาะหุ่นที่ช่วยงาน แล้วก็ไม่ใช่หุ่นใหญ่ๆ
ค่ะ
สมัยก่อนที่อยู่ในโรงงานแล้วเราเข้าไปใกล้ๆไม่ได้อันตราย
อา
สมัยนี้เขาเรียกว่า cobot collaborative
ค่ะ อืม
robot นะเป็นหุ่นยนต์ที่เหมือนทำ
ค่ะ
inspection แล้วอยู่ข้างๆเรา แล้วก็ช่วยเราหยิบจับของนะครับ
อ๋อใกล้ตัวมากขึ้นค่ะ
อันนี้ เป็นเวอร์ชันหนึ่งคือ
อา
ยังเป็น robot อยู่ แต่อีกอันที่ใกล้ตัวมากกว่าอย่างพวกผมทำงาน
ค่ะ อา
นะฮะ เราจะมีพวก software automation นะฮะเขาเรียก
ค่ะ
RPA Robot Processing
ค่ะ
นะฮะด้วยปริมาณแรงงานที่ขาดแคลนนะฮะแล้วก็ถ้าเราไปดูข้อมูลของ
ค่ะ
IFR นะฮะเป็นหน่วยงานที่ทำสถิติเรื่อง robot เนี่ยเทรนด์ของการใช้ robot เนี่ยขึ้นเป็นเหมือนกับ exponential เลย
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ robot เนี่ยสามารถลดค่าแรงได้โดยเฉลี่ยแล้วประมาณ 16%ประเทศที่ใช้ robot มากที่สุดคือเกาหลี
ค่ะ
ไต้หวันนะฮะเพราะฉะนั้นประเทศอื่นๆก็ต้องตามมาแม้กระทั่งไทยนะครับผมก็มองว่าถ้าพูดถึงเมื่อกี้คุณแพนพูดถึงธีมผมก็นึกถึงอันนี้ฮะ
อะฮะ อา
robot
อานะคะพอจะได้เป็นไอเดียนะคะเพื่อที่จะไปเลือกการลงทุนกันพอพูดถึงหุ้นไทยบ้างล่ะคะ
ครับผม ครับครับ ครับ
หุ้นในกลุ่มอุตสาหกรรมไหนที่น่าสนใจในการลงทุนนะ
ผมมองไปที่ธีมนะฮะ
อือฮึ
Digital Transformation
อาค่ะ
ธีมในเรื่องของ Diversification
ค่ะ
ธีมในเรื่อง ของน้องๆเขาให้คำพูดว่า walking with the giant
อืม
อย่างปีที่แล้วเนี่ยหลายๆบริษัทนะฮะบริษัทขนาดกลางไปจับคู่กับบริษัทขนาดใหญ่
ค่ะ
นะฮะทำอะไรร่วมกันรวมทั้งเรื่องดิจิตอลด้วยนะฮะ
ค่ะ
อันนั้นก็เป็นธีมที่ผมคิดว่ามันเป็นธีมที่ last long โดยเฉพาะหุ้นขนาดกลาง
อืม
กับขนาดเล็กนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าจะสรุปของหุ้นไทยเนี่ยให้กลับมาดูลักษณะ
ค่ะ
bottom up นะซึ่งบริษัทหลายๆบริษัทบลจเนี่ยฮะก็จะมีกองทุนประเภทที่เป็น
ค่ะ
bottom up อยู่แล้ว
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ผมอาจจะขออนุญาตเน้นไปที่ถ้าจะธีมที่ผมเรียนผมขออนุญาตย้อนกลับมาไป industry ของมันเนี่ยปีปีหนึ่งโตนะฮะประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ไซส์ของตลาดเนี่ยประมาณ
ค่ะ
200,000 กว่าล้าน
ค่ะ
ถ้าเราพูดใกล้ตัวลงมานิดอย่างเช่น Cloud Service เนี่ยนะฮะไซส์ประมาณ 20,000 กว่าล้านโตประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นพวกนี้ถ้าเราจับทางได้ถูกนะฮะหรือว่าเราเลือกกองทุนที่เป็นประเภท medium small cap ที่เขาพิจารณาประเภทลักษณะ bottom up ผมคิดว่าได้ประโยชน์ครับ
อานะคะได้หลายไอเดียเลยนะคะในการที่จะเลือกแล้วก็จัดพอร์ตการลงทุนนะคะทีนี้มาถึงกองทุนไฮไลท์บ้างดีกว่าหลายๆคนบอกว่าอยากจะวางแผนแบบนี้ล่ะไม่ต้องมา
ครับ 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 ครับ
switching ระหว่างกลางปี
ผมคิดว่าอันแรกผมขออนุญาตไปที่ธีมก่อนนะครับเพราะธีมมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างยาวนะฮะแต่ว่ามันเป็น
ค่ะ ค่ะ อะฮะ
sector มันก็อาจจะมีความเสี่ยงมากหน่อย
ค่ะ อือฮึ
นะแต่ว่าเรามองภาพเนี่ยได้ค่อนข้างใกล้ตัวแล้วมองยาวเช่น LH Robotics
ค่ะ
นะฮะ ถึงแม้ว่าช่วงต้นปีเนี่ยจะลงนะซึ่งมันก็เป็นธรรมชาติของมันนะฮะ
ค่ะ อือฮึ
พวกนี้จะได้ return ตกประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะฮะแล้วก็เราเห็นสภาพเราสามารถอ่านตามหนังสือพิมพ์ได้อยู่แล้วว่า
ค่ะ
industry นี้เป็นยังไงนะฮะทั้งในส่วนของ
ค่ะ
software automation หรือว่าเป็นประเภท robot ตัวจริงๆนะฮะอันนี้อันหนึ่งอันที่
ค่ะ
2 ย้อนกลับมาก็คือว่ากองประเภท LH Medium Small Cap Flexible Fund LHMS
ค่ะ
FL นะฮะ
อืม
ซึ่งอันนี้เป็นกองที่ขายเป็น หุ้นขนาดกลางขนาดเล็ก
ค่ะ
นะฮะผมคิดว่า 2 อันนี้น่าจะ
ศึกษาเพิ่มเติมนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่
ครับ
LH Fund ใช่ไหมคะ
ครับผมครับผม
แน่นอนนะคะว่าปี 2565 นี้นะคะ ปัจจัยต่างๆ เปลี่ยนแปลงไปนะคะ พอร์ตการลงทุนของท่านก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนตาม เพื่อที่จะสร้างกลยุทธ์ในการจัดพอร์ตที่สามารถสร้างผลตอบแทนได้อย่างแข็งแกร่งแล้วค่ะ และนี่ก็คือกองทุน 2 ตัวนะคะ ที่เป็นทางเลือกการลงทุนให้กับคุณผู้ชมสำหรับท่านใดอยากจะศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมของทั้ง 2 กองทุนนี้นะคะ สามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ www.lhfund.co.th หรือว่าโทรไปสอบถามได้ค่ะที่เบอร์ 02-286-3484 ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณคุณมนรัตน์มากเลยนะคะ
สวัสดีครับครับ
ฝากไว้เป็น choice เพิ่มเติมนะครับเผื่อคุณผู้ชมจะได้ทางเลือกในการลงทุนที่เหมาะสมกับสถานการณ์มากยิ่งขึ้นครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะกลับมาติดตามรายการครับ
สวัสดีค่ะ